ข้อความจากเขาถึงคุณเช้านี้ เขาฝากมาบอกคุณว่า รอหน่อยได้ไหม ฉันอยากให้เธอเนี่ยรอฉันหน่อยนะ ฉันเองเนี่ยก็อยากให้เธอเจอวันที่ดี อยากให้เจอเธอเจอสิ่งดีๆ ขอให้เธอมีวันที่ดี แต่ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมจริงๆ ฉันยังไม่พร้อมที่จะทำให้เธอเนี่ยมีความโชคดีขนาดนั้น แต่ว่าใจของฉันเนี่ยมันก็มีแต่เธอมากๆ เต็มหัวใจเลย เพราะว่าเธอก็ขยันมาอ่อย เธออาจจะไม่ได้ตั้งใจอ่อยหรอก แต่เวลาเธอโพสต์รูป หรือเธอยิ้ม หรือเธอทำอะไรก็ตามอ่ะ สำหรับฉันมันมีผลต่อความรู้สึกของฉัน ผลต่อหัวใจของฉันนะ มันสั่นไหวมากๆ ทุกครั้งที่รู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันน่ะชอบเธอนะ แล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อด้วย เพียงแต่ณตอนเนี้ยฉันยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่พร้อม มี มีอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ ก็หวังว่าเธอเองเนี่ยจะช่วยรอก่อน ไว้ฉันพร้อม ฉันเองเนี่ยจะขอโอกาสหรือขอเธอเป็นแฟนหรือพูดถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังกว่านี้ แต่ตอนนี้ฉันเองไม่สามารถที่จะทำให้เธอเป็นคนโชคดีแบบนั้นได้ แต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะไม่พยายามทำอะไรนะ ฉันพยายามอยู่แล้ว เพราะฉันก็ เพราะฉันเองก็อยากให้เธอมีความสุข ฉันอยากเห็นเธอยิ้มเยอะๆ อยากรักษารอยยิ้มของเธอให้อยู่นานๆ รอฉันหน่อยนะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ